สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา review เจ้านี้กันครับ suunto Race S นะครับซึ่ง suunto Race S อ่ะเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับจากซีรีส์ Race นะครับโดยยังใช้ชื่อ Race อยู่เพียงแค่ว่าเติม S เข้ามาด้านหลังนะครับโดย S ที่เติมเข้ามาด้านหลังนะครับหมายถึง small เพราะฉะนั้นมันก็คือ suunto Race Small นะครับซึ่งนั่นก็แปลว่าขนาดมันจะเล็กลงนะครับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่ามันมีอะไรต่างจากตัว Race บ้างนะครับแล้วก็เหมาะกับใครนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูขนาดและวัสดุกันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับขนาดนะครับจะมีตัวเรือนที่ 45มิลลิเมตรถ้าเทียบกับตัว Race ปกติที่ 49 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเล็กลงมา 4มิลลิเมตรเนาะแล้วก็วัสดุจะเป็น stainless steel ทั้งหมดนะครับจะมีอยู่ 6 สีนะรอบนี้จริงๆจะมีตัวเรือน 2 สีก็คือขาวและดำนะครับขาวก็จะเป็นสีเงินขาวส่วนสีดำก็จะเป็นดำล้วนนะครับผมส่วนสายจะมีให้เลือกถึง 6 สีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูกันแล้วกันนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED เหมือนกันกับ Race เลยนะครับโดยที่มีความละเอียดเท่ากันก็คือ 466 คูณ 406 พิกเซลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันหน้าจอเล็กลงนะครับแต่ความละเอียดเท่าเดิมอะนะครับจำนวนพิกเซลเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันจะละเอียดขึ้นนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงในแง่การมองเห็นจริงๆแล้วก็คือ Race มันก็ละเอียดมากแล้วนะครับมากจนที่แบบเราไม่รู้สึกถึงความต่างนะแต่ว่าถ้าในทางเทคนิคอะก็คือ เม็ดพิกเซลอะมันละเอียดขึ้นคมขึ้นนะครับ โดยกระจกหน้าจอนะครับทำมาจาก Gorilla Glass นะครับเบาลงบางลงนะครับเบา 60 กรัมนะครับบาง 11 มิลลิเมตรกว่าๆเองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนาฬิกาเรือนเล็กๆคนที่ข้อมือเล็กหรือพวกผู้หญิงเนี่ยนะครับห้ามพลาดนะครับโดยการ control ก็ยังเหมือนเดิมนะครับจะมีปุ่ม 2 ปุ่มบนล่างนะครับแล้วก็มีเม็ดมะยมตรงกลางที่เป็น digital crown สามารถหมุนได้เนาะอันนี้ work มากเลยนะสายที่แถมมานะครับจะเป็นสายซิลิโคน 22มิลลิเมตรนะครับมารอบนี้สวยทุกสีเลยครับโดยเซ็นเซอร์อื่นๆนะครับก็ยังมีให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น heart rate sensor นะครับวัดออกซิเจน HRV นะครับมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับ barometer altimeter นะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิก็ยังมีให้ครบเหมือนกับ Race เลยนะครับเพียงแค่ว่าย่อส่วนลงมาแล้วก็มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับนอกจากนี้นะครับ GPS นะครับก็ยังเป็น GPS แบบ dual frequency เหมือนกันกับรุ่นพี่อย่าง Race เลยหรือว่า vertical เลยนะครับก็คือเป็นตัวท็อปเพียงแต่ว่าเนื่องจากไซส์ที่มันเล็กลงอ่ะใส่แบตได้น้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับความอึดอ่ะมันก็อาจจะไม่เท่ารุ่นพี่แต่ถามว่าเยอะไหมนะครับรอบนี้นะครับมาพร้อมกับ dual frequency ที่ความอึด 30 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็น all system นะอยู่ได้ถึง 40 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนาฬิกาปกติจะอยู่ได้ประมาณ 9 วัน แล้วก็การควบคุมเพลงก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีหน่วยความจำภายใน 32 จิกนะครับสามารถที่จะโหลดแผนที่ได้ตามปกติเลยนะครับเหมือน Race ทุกอย่างเลยนะแต่เหมือนกับว่าเขาทำออกมาแบบเอาใจคนที่แบบว่าชอบนาฬิกาเรือนเล็กหรือว่าผู้หญิงนะครับเพราะว่าหลังจาก Suunto 9 Peak 9 Peak Pro มาแล้วเนี่ยก็คือไม่มี line up นี้เลยนะครับไม่มี line Product นะครับที่เป็นนาฬิกาเรือนเล็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยทำมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรอบนี้นะครับก็คือเรื่องของ การปรับแต่งหน้าจอนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งโดยการเลือกหน้าปัดนาฬิกาแล้วก็สามารถที่จะ customize ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เท่าที่เขามีให้เนาะยกตัวอย่างอันนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆเนาะเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะปรับสีได้แล้วก็มีตรงนี้นะครับ การแทรกเนี่ยหมายถึงว่าแต่ละจุดเราอยากให้เป็นอะไรนะครับ เราอยากให้เป็นค่าไหนนะครับเราก็ลองเลือกได้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสัปดาห์นี้ออกกำลังกายไปกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้ว่าเราอยากให้เป็นอะไรอย่างนี้นะครับจำนวน9อย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมติเนาะเราก็สามารถที่จะ customize ได้นะครับ ว่าตรงเนี้ยเราอยากจะเอาอะไรมาใส่นะครับ โดยที่เลือกนะครับจากที่เขามีให้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาเขาจะมีให้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยก็แล้วกันนะแบบไวๆนะครับนี้มีเพิ่มมาอันใหม่อันนี้นะครับ อันใหม่นะอันนี้ก็อันใหม่นะครับ นี่นะอันนี้อันใหม่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะคล้ายๆเดิมจากที่มีนะครับประมาณนี้นะครับผมจะไล่ให้ดูแล้วกันเนาะไหนๆก็เปิดให้ดูแล้วอ่ะมีประมาณนี้ แล้วก็ด้วยความที่มันเรือนเล็กเหมาะกับสาวๆแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับทาง Suunto ก็ยังแบบว่าจะมีการอัปเดตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Suunto App Suunto Plus อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะมีแบบว่าฟังก์ชันที่เหมาะกับสาวๆมากขึ้น อย่างเช่นการนับรอบเดือนอะไรแบบนี้นะครับ มาเพิ่มให้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Suunto Race S นะครับที่ออกมาใหม่ล่าสุดตัวนี้นะก็คือ Suunto Race แหละนะครับ เพียงแต่ว่าย่อส่วนให้มันเล็กลงเท่านั้นเองนะครับ แต่ฟังก์ชันทุกอย่างยังอัดแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นสาวๆ หรือใครที่ชอบนาฬิกาเรือนเล็กๆนะครับ ใครชอบใส่นอนอย่างเงี้ยชอบแน่นอนนะเพราะว่ามันเบาแล้วก็รู้สึกไม่เกะกะเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ข้างล่างใน description ในอะไรแคปชั่นต่างๆ แล้วกันนะครับ หรือว่ามีใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย